มันดำเอาขาวขาว
หืม
เอาขาวขาว
อะไรนะ
เอาขาวขาว
ขมขม
ขาวขาว
ขาวขาวจะทำยังไงให้มันขาว
โอ้ my god
มันไม่ขาวเพราะคนมันดำ ใครดำ ไหนจะเป่าปากให้ ไหนเป่าปากให้
<laughs>
หอมไหม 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 หอมไหม
ไม่
<laughs> กินเหมือนอะไร กินเหมือนอะไร
กดหมา
ฮะ
กดหมา
ตดหมา คืนนี้ไม่ต้องเอา <laughs>